พระกริ่งชินบัญชรเศรษฐี หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ สวัสดีครับ ผม HappyBangpu นะครับกลับมาพบเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มีเรื่อง เกี่ยวกับพระเครื่องนะครับมาเสนอให้พี่ๆทุกคนนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับคงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าพระเครื่องทางสายอีสานตอนนี้มาแรงมากนะครับ โดยเฉพาะหลวงพ่อหลวงพ่อหนึ่งครับชื่อว่าหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ตอนนี้ดังมากดังสุดๆนะครับ เอ่อซึ่งผมเนี่ยมีโอกาสยังไม่เคยมีโอกาสนะครับโทษทีครับยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปกราบหลวงปู่มหาศิลาเคยได้ยินชื่อมานานแล้วนะครับเอ่อถ้าใครที่เล่นโซเชียลนะฮะใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับจะเห็นนะฮะมีมีเอ่อ เซียนพระหลายท่านนะครับก็มีไลฟ์สดนะครับเกี่ยวกับหลวงปู่มหาศิลาผมได้ยินชื่อมานานนะครับแต่ว่า อาจจะไม่ได้ว่าเป็นเป็นการส่วนตัวนะครับรู้แต่ว่าอยู่กาฬสินธุ์แล้วดังทางแถบทางอีสานนะครับ แต่วันนี้ครับผมมีโอกาสได้เช่าเหรียญหลวงปู่มหาศิลามาอยู่ สองรุ่นนะครับทั้งสองรุ่นนี้เป็นแต่ว่าเป็นพระกริ่งเหมือนกันนะครับอันแรกนะครับเป็นพระกริ่ง ชินบัญชรเศรษฐีนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นพระกริ่งอิติสุคโตนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่ จะรับชมนะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับช่อง HappyBangpu นะครับ แล้วไปชมกันครับ ครับ เอ่อหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยจริงๆท่านเก่งอยู่แล้วนะครับเก่งมากเก่งมานานนะฮะแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะเพิ่งเคยได้ยินชื่อท่านมาเมื่อสักต้นปีที่ผ่านมาครับ แล้วตอนนี้ครับกระแสถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งร้อนแรงที่สุดเลยนะครับ ผมได้มีโอกาสเช่าหาหลวงปู่มา เอ่อ สองรุ่นนะครับแต่ทั้งสองรุ่นก็คือพระกิ่งนะครับองค์แรกที่ได้เช่าคือพระกิ่งองค์นี้ครับ ชื่อว่าพระกิ่งอิติสุคโตนะครับ อีกอันนึงที่ผมได้เช่ามาก็คือเป็นพระกิ่งชินบัญชรนะครับเศรษฐีนะครับ สององค์นี้นะครับแต่สององค์นี้ต่างกันก็คือองค์นี้จะเป็น เนื้อนวะ ก้นทองแดงนะครับส่วนองค์นี้จะเป็นเนื้อนวะ นะฮะ ก้นทองเหลืองนะครับ ก่อนที่จะไปชมนะครับผมขอเดี๋ยวผมให้ดูองค์นี้ก่อนนะครับ องค์นี้จะเป็น กริ่งนะครับ อิติสุคโตนะครับเนื้อนวะโลหะชั้นครูเนี่ยนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับสวนสงฆ์แกแปะกาฬสินธุ์นะครับที่ผมมารีวิวนี้ผมไม่ได้เป็นเซียนใหญ่หรือเป็นเซียนสายตรงนะครับเพียงแต่ว่าผมดีใจนะครับที่ พระที่เราเคยได้ยินชื่อแล้วก็ท่านเก่งนะฮะและเรามีโอกาสได้เช่าหานะครับมา ก็เลยอยากจะมาเผยแพร่บารมีหลวงปู่มหาศิลาอีกคนนึงนะครับ เดี๋ยวผมซูมใกล้ๆให้พี่ๆเพื่อนๆดูครับองค์นี้ครับ อันนี้เรียกว่าเป็นพระกิ่งอิติสุคโตนะครับเนื้อนวโลหะนะฮะ สวยนะครับ ไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนนะครับนะฮะรู้แต่ว่าพิมพ์คมนะครับ นะฮะผมไม่แน่ใจนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพระเก๊เนี่ย หรือพระ ย้อนยุคหรือพระเลียนแบบนี้ออกมาหรือยังนะครับ นะครับแต่องค์นี้นะครับผมเช่ามากาสิทธิ์สายตรงนะครับหลวงปู่นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับข้างล่างจะพิมพ์คำว่าอิติสุคโตนะครับแล้วก็จะมี เป็นเลขไทยนะครับ ก้นมีรอยตะไบนะครับทางเดียวอย่างนี้ครับ ก็ถือว่าพิมพ์สวยนะครับแต่ก็ กิ่งอิติสุคโตนี้นะครับจะใหญ่กว่ากิ่งชินบัญชรมหาเศรษฐีองค์นี้นะฮะ จำนวนการสร้างเท่าที่ผม เสิร์ชหาข้อมูลดูกิ่งรุ่นนี้เนื้อนวะนะครับ น่าจะ สร้างอยู่ประมาณ สองพัน องค์นะครับถือว่าน้อยนะครับ เนี่ยนี่ สองพัน องค์นะครับ ต่อมานะครับที่ผมได้เช่าหาก็คือ เป็นพระกิ่งชินบัญชรนะครับเศรษฐีนะครับรุ่นนี้ เช่ามาอาจจะไม่แพงนะครับแต่ตอนนี้แพงแล้วนะฮะเช่ามาผมเช่ามาหลักพันกลางกลางๆนะครับไปกับ เอาองค์ของเหรียญเนี่ยเอ่อแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นหลักหมื่นต้นๆแล้วนะครับตอนนี้นะฮะถือว่าราคาแรงไม่หยุดร้อนแรงมากนะครับ ผมได้มีโอกาสเช่าหามาสององค์นะครับ องค์นี้นะฮะกิ่งองค์นี้ต่างกับองค์นี้ก็คือองค์นี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับก้น ทองแดงแบบนี้ นะฮะ รุ่นเอ่อก้นทองแดงนี่เท่าที่ผมดูข้อมูลนะน่าจะสร้างอยู่ประมาณห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ ส่วนองค์นี้จะเป็นเนื้อนวะก้นทองเหลืองนะครับแบบนี้นะฮะเนื้อนวะก้นทองเหลืองน่าจะสร้างอยู่ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ ถือว่าน้อยน้อยมากนะครับ แล้วจริงๆจะมีก้นเงินอีกนะฮะก็ถือว่าน้อยอีกแล้วก็จะมีเนื้อเงินนะฮะ รุ่นนี้นะครับ นี่ฮะมีความพิเศษยังไงนะครับพิเศษก็คือ พิมพ์ทรงนะฮะคล้ายๆกับพระกิ่งชินบัญชรของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เลยเห็นไหมฮะ องค์จะเล็กกว่าพระกิ่งอิติสุกโตเห็นไหมกิ่งอิติสุกโตจะใหญ่นะครับ กิ่งชินบัญชรจะเล็กนะฮะ ผมลักษณะผมดูนะนักลักษณะน่าจะล้อพิมพ์มาจากกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมปีหนึ่งเจ็ดแต่กิ่งบัญชรกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมนี่ หลักหลายแสนนะครับสวยๆนี้น่าจะหลักล้านบวกลบนะอาจจะเอื้อมไม่ถึงนะครับอย่างผมนี่ก็เอื้อมไม่ถึงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละองค์นะครับองค์นี้เป็นกิ่งชินบัญชรเศรษฐีเนื้อนวะนะครับก้นทองแดงนี่ฮะ ผมว่าสวยนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับอ่า ท่านทำออกมาได้ถือว่าโลหะเข้มขลังนะฮะสวยนะครับพิมพ์คมชัดเห็นไหมฮะ อ่าข้างหลังจะมีโค้ดนะครับ เอ่อผมขอออกตัวนิดนึงนะครับผมขอพูดอีกรอบผมไม่ใช่สายตรงนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลานะครับแล้วก็ เอ่อ ไม่ได้เป็นเซียนใหญ่อะไรนะครับไม่ได้มาบอกว่าองค์นี้มีแก้มีแท้หรือไม่แท้เก๊ไม่เก๊อันนี้ผมผมขออนุญาตนะครับไม่ได้มาตั้งตัวเป็นเจ้าสำนักนะครับพอดีได้พระมาแล้วก็อยากมาเผยแผ่บารมีแค่นั้นเองนะครับ คือเอ่อเรียกว่าเหอแล้วกันครับ นะแล้วเราได้มาในยุคที่เรียกว่ามือแรกๆนะครับโอ้เอ่อแต่แล้วก็มันจะได้ปลอดจากของเก๊นะครับ เดี๋ยวผมมาส่องโค้ดให้ดูครับแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวนะครับข้างหลังมีโค้ดนะฮะ อ๋อข้างหลังจะมีโค้ดแบบนี้ครับ เอ่อเป็นโค้ดนะนะฮะน่าเป็นเดี๋ยวนะกล้องไม่โฟกัส นะครับไปใกล้ๆนิดนึง อ่าขออนุญาตครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมปรับโฟกัสไปเลยกัน อ่ะดูอย่างนี้ดีกว่าครับไม่ต้องลงกล้องแล้ว ลงกล้องแล้วไม่ชัดนี่ใช่ไหมฮะอ่าเป็นโค้ดนะนะฮะข้างหลังอย่างนี้ครับ โอ้โลหะผิวเข้มสวยมากนะฮะ ข้างหลังข้างล่างจะมีต่อคำว่าชินบัญชรนะครับลึกชัดแล้วก็ เป็นเลขไทยห้าห้าแปดนะครับโอ้ และมีคำว่าสอแล้วก็มีเป็นแฉกๆนะครับสามหกสิบสองแฉกก็ป่ะครับ ช่วยผมนับหน่อยฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเออสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบสองแฉกนะครับนะฮะ สวยนะครับ โอเคส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับที่ผมได้ได้เช่ามานะครับนะฮะอันนี้จะเป็น เนื้อนวโลหะเหมือนกันนะครับแต่โอ้โหแต่นี่นวโลหะเข้มเข้มข้นนะฮะ แต่อันนี้จะเป็นก้นทองเหลืองนะครับเนี่ยข้างล่างก็จะตอบเหมือนกันคำว่าชินบัญชรแล้วก็เป็นตอกเลขไทยนะครับ แต่ก้นทองเหลืองเนี่ยจะสังเกตมันจะมีคำว่าซอสโคดซอสาลา แล้วก็เป็นแฉกๆสิบสองอันเนี่ย เอ่อสองอันนะครับเป็นโคดซอสาลาแล้วก็สองอันนะครับนะฮะ อันนี้ จะเป็นโค้ด อันนี้ก้นทองแดงจะเป็นสอสาราอันเดียวนะครับอันนี้ ทองก้นทองเหลืองจะเป็นสอสาราสองอันนะฮะ สวยงามนะครับ แต่องค์นี้มีพิเศษอย่างหนึ่งครับ ทุกทุกท่านเห็นอะไรไหมฮะที่ผมอยากจะ เอ่อ นำเสนอวันนี้นี่นะครับนี่ฮะองค์นี้นะครับก้นทองเหลืองนะว่าก้นทองเหลืองหนึ่ง ผิวเห็นไหมฮะโอ้ผิวนี้ขึ้นประหลอดนะครับ สองก็คือถ้าเห็นขาวๆไหมครับนี่ครับ เห็นขาวๆตามนี้นะตอนแรกผมนึกว่าฝุ่นนะฮะ ส่องดูดีๆครับท่านดูดีๆฮะนี่ฮะ เป็นเหมือนพระธาตุนะครับดูดีๆเป็นเหมือนใสๆแรกผมว่าฝุ่นแต่ผม เอ่อ ทำความสะอาดแล้วผมผมลองปัดๆดูไม่ออกนะครับติดแน่นนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ ผมลองส่องดูที่ที นี่ครับ เป็นใสๆนะครับผมผมผมมองเป็น เหมือนมีพระธาตุนะครับเห็นไหมฮะ เหมือนเป็นพระธาตุนี่แหละครับนะฮะเป็นใสๆอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมอ่านี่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  โอ้โอ้อันนี้อันนี้เพิ่งเห็นครับนี่ครับโอ้ เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นนี่ฮะอืมกล้องไม่ นะครับผมให้ เห็นไหมครับ ใสมากเลยครับ นี่เห็นไหมฮะ โอ้ นี่ครับเห็นเป็นเม็ดขาวๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมโฟกัสอีกนิดนึงนะครับ ผมก็จะโฟกัสให้ดูให้เนี่ย ตอนแรกผมว่าเป็นเชื้อรานะครับแต่จะดูดีๆนะครับ เป็นใสๆนะครับ นี่อันนี้เม็ดเหมือนเม็ดพระธาตุแน่นอนนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับนี่ครับ เนี่ย ไม่ใช่เชื้อรานะครับตอนแรกผมดูเป็นเชื้อราแต่เอ๊ะเชื้อราจะขึ้นพระได้ไงนะเห็นไหมฮะ มีพระธาตุมาเกาะครับโอ้โห เห็นไหมครับโอ้โห สวยมากนะครับนี่ฮะมีปรอทแล้วก็มีพระธาตุ โอ้ผมว่าองค์นี้นี่ต้องแขวนขึ้นคอครับนะฮะ ข้างหลังอ่ามีคล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับจะเป็นเนื้อนวก้นทองแดงก็เหมือนกันคือจะมีตอกโคดนะ ตอกลึกนะครับชัดเจนด้านหลังครับ นี่ ตัวหนังสือนะฮะอ่าเป็น โค้ดไทยนะครับเลขเจ็ดเก้าสอสลาสองอันนะฮะ โอ้แต่ผม เหลือเชื่อมากนะครับนะฮะ นี่ครับผิวนี่ประหลอดเลยนะฮะแล้วก็นี่ครับนะฮะ แม่กล้องผมนี่เนี่ยผมก็โฟกัสดูสิฮะ ตอนแรกดูเป็นเชื้อราแต่ผมดูแล้วไม่ใช่นะครับเป็นเป็นใส ผมมองว่าเป็นพระธาตุแล้วกันนะครับเพราะว่า ความมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งครับนี่ฮะทำไมหลวงปู่มหาศิลาผมเข้าใจแล้วทำไมถึงท่านถึงดังครับ ไม่ดังเพราะกระแสปั่นฮะดังเพราะว่าท่านเก่งจริงนะครับของจริงนะฮะ ก็ได้มาสามองค์ครับ ดีใจครับเช่ามาในราคาที่แพงคิดว่าตัวเองเช่ามาแพงนะฮะหลายพันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถูกแล้วแหละเพราะว่าราคา ตอนหลวงปู่มหาศิลาก็แพงแพงมากนะครับ ครับเมื่อกี้ก็พาพี่ๆทุกท่านนะฮะก็ชม หลวงปู่ มหาศิลาไปแล้วนะครับขอใส่แว่นก่อน ก็ ผม บอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้เป็นเจ้าสำนักนะฮะแล้วก็เป็นไม่ใช่สายตรงแต่พอดีได้มีโอกาสเช่าหาหลวงปู่แล้วก็รู้สึกศรัทธาในวัดปฏิบัติของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทนะครับ ก็ถ้าใครได้มีโอกาสผมไม่มีโอกาสแต่ถ้ามีโอกาสจะไปนะครับที่กาฬสินธุ์นะฮะก็ ถือว่าเป็นอริยสงฆ์อีกท่านหนึ่งนะครับที่น่าไปกราบนะครับใครผ่านไปกาฬสินธุ์นะครับแวะเข้าไปได้เลยนะครับผมว่ากด เอ่อเสิร์ชใน search ในเว็บ searching นะฮะแล้วก็ปักหมุดแผนที่ไปผมว่าน่าจะเจอนะครับก็คือผมว่าพิมพ์คำว่า หลวงปู่ มหาศิลาเนี่ยที่กาฬสินธุ์เนี่ยผมว่าถามใครเนี่ยใครปักหมุดไม่เป็นเนี่ยถามใครก็น่าจะรู้จักนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าดังดังที่สุดแล้วนะครับในในในเมืองไทยตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีพระอะไรนะครับที่ ผมชอบแล้วก็บางทีมานำเสนอบางทีพระที่ผมโดนมาก่อนนะครับผมถึงจะเอานำมาเสนออย่างอย่าง ได้หลายองค์นะครับถ้าโดนเก๊มาก่อนแล้วเรารู้แล้วอ๋อแบบนี้มันเก๊นะแล้วแบบเนี้ยมาบอกเพื่อนๆว่า ถ้าเจอแบบนี้ให้วางเลยอย่างนี้ฮะ ก็จะมานำเสนอพี่นะครับก็จะมีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะลงให้เรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ HappyBangpu นะครับผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมขอบพระคุณมากครับพี่ๆเพื่อนๆครับสวัสดีครับ